ซึ่งตัวนี้เป็นกระดาษใหม่ไม่ผ่านการใช้งานนะครับ อดีตนะครับ เมื่อก่อนอุตสาหกรรมในส่วนการซ่อมสีและตัวถังใช้กระดาษหนังสือพิมพ์ในการทำงานแปะพ่นสีนะครับ ปัจจุบันตอนนี้สื่อสิ่งพิมพ์น้อยลงนะครับทำให้ขาดแคลนตัวกระดาษหนังสือพิมพ์นะครับ สวัสดีครับจาก The Professional ครับ วันนี้ The Professional มีสินค้าใหม่นะครับมาแนะนำนะครับ ตัวนี้เป็นกระดาษปิดพ่นสีนะครับ เป็นกระดาษปิดพ่นสีขนาด 48 แกรมนะครับ เราจัดการ ทำการตัดเพื่อการใช้งานที่ง่ายขึ้นให้เพื่อนๆนี่เลยนะครับ ซึ่งตัวนี้เป็นกระดาษใหม่ไม่ผ่านการใช้งานนะครับ เมื่อก่อนอุตสาหกรรมในส่วนการซ่อมสีและตัวถังใช้กระดาษหนังสือพิมพ์ในการทำงานแปะพ่นสีนะครับ ปัจจุบันตอนนี้สื่อสิ่งพิมพ์น้อยลงนะครับทำให้ขาดแคลนตัวกระดาษหนังสือพิมพ์นะครับ ถ้าเราก็มองเห็นว่าตัวนี้ก็คือจะมาทำงานแทนตัวกระดาษหนังสือพิมพ์นะครับ ตัวนี้มีข้อดีก็คือกระดาษตัวนี้เป็นกระดาษใหม่นะครับ ไม่ผ่านการใช้งานก็คือยังไม่มีหมึกเข้าไปซึมซับในส่วนของตัวเนื้อกระดาษนะครับ ซึ่งถ้ามองความแตกต่างก็คือหนังสือพิมพ์มีตัวหมึกเข้าไปสอดแทรกในส่วนของการทำงานไปแล้วนะครับ ซึ่งตัวนี้โครงสร้างของกระดาษเราจะ มีความแข็งแรงมากกว่านะครับ แล้วก็ปิดพ่นสีแล้วก็ปลอดภัยแล้วก็ไม่รั่วซึมนะครับ มีมาตรฐานแล้วก็ใช้งานง่ายขึ้นนะครับ เดี๋ยวเราจะทำการสาธิตโดยทางคุณก๊อฟนะครับ ในการใช้งานในส่วนของตัวกระดาษปิดพ่นสีตัวใหม่นี้นะครับ เดี๋ยวลองดูภาพกันเลยครับ